โอเคสบายดีทีมงานทุกคนเนาะซึ่งในคลิปนี้เนาะแจ็คจะมาสอนเขาออเดอร์นะให้กับทุกคนอีกคือเก่าเนาะให้ทุกคนนั้นศึกษาแล้วก็ไปสร้างกําไรด้วยตนเองเนาะอ่าซึ่งในมื้อนี้เนาะแจ็คจะมาเทรดในกราฟทองคำทุกคนนะกราฟทองคำเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นอ่ามื้อวันมื้อวันศุกร์ทุกคนเนาะซึ่งวันเสาร์วันอาทิตย์กราฟทองคําจะปิดแม่นบ่เนาะฉะนั้นเนาะมื้อนี้เฮามาสร้างกําไรในตลาดทองคํานํากันทุกคนเนาะอ่ะ ก่อนอื่นนะฮะหลักๆที่แจ็คเคยไซม์มาเลกิตเตอร์เนาะที่แจ็คได้ไซมมาทุกคนนะจะเห็นนะ EP หนึ่ง EP สองที่แจ็คนั้นเทรดสร้างกำไรสร้างบทเหียนให้กับทุกคนนะฮะซึ่งบ่พลาดก็คือหนึ่งอ่า MACD นะะ MACD เนาะอ่าเปิดขึ้นมาทุกคนเนะและอันที่สองเนาะก็คืออ่า s t o c k RSI ทุกคนนะอ่า RSI ทีบอพ่านนทุกคนเนาะทีแจ็คน้ำใสเข้ามาทุกคนเนาะในซองเลกิเตอร์เนาะทีแจ็คน้ำใสมาทุกคนเนาะอ่าแล้วอันที่สามนะอันที่สามก็คืออ่าโบลิ่งเจอแบนทุกคนเนาะอ่ากดเข้าไปเลยนะปึ๊บอ,อ่ะตัวนี้สำคัญทุกคนเนาะในซองเลกิเตอร์นี่ทีแจ็คน้ำใสสร้างกำไรทุกคนเนาะอ่ะออดเดอร์แรกจะไปอยูซีสิบเอ็ดทุกคนเนาะซีสิบเอ็ดไปนะเบาๆโอ,โ,อโอเคโอเคโอเคออดเดอร์นี้ทุกคน อ่ารู้สึกว่าความมั่นใจเขามาแล้วทุกคนเนาะลงมาต่ำจังงี่โอเคซื้อขึ้นไปซื้อขึ้นไปเนาะโอ้คือว่าชิมไซนยาวเกินทุกคนเนาะอ็เดินนี้นะเสี่ยงละเดี๋ยวแจ็คมาเปิดเนาะขึ้นไหนปะอ่ะขึ้นละขึ้นละทุกคนเนาะขึ้นละเสี่ยงบันที่ว่ามันลงมาปะไซเฉียนยาวจนมาเพียงกับอ่าในโซนนี้ทุกคนเนาะโซนทางหลังนี่นะเสี่ยงบนจุดนี้แหละนะเออไป โซนนี้ทุกคนนะอ่าไปกดอย่างงี้เหโอเคออเดอร์แรกนะทุกคนนะนี่เป็นออเดอร์แรกนะเดจ็คเอาบิ๊กมากันนะโอเคออเดอร์แรกวินไปโซนนี้ทุกคนนะทุกคนเห็นบิ๊กวะเนี่ยโซนนี้ทุกคนนะอ่าโอเคอ่าลบออกทุกคนลบออกมาไปต่อทุกคนไปต่อได้อ่ะออดเดอร์นี้ไปเบาๆทุกคนเนาะซึ่งกัสเซียงนี่ทุกคนเนาะเซียงออดเดอร์ที่เซียง โอเคนะเบื้องว่าเส้นมันจะตัดขึ้นว่าเส้นของ MACD แล้วทุกคนนะอ่ะโอ้บสตัดทุกคนนะโอเคแจ็คซื้อได้ทุกคนนะแจ็คซื้อเบื้องเดินนี้ทุกคนนะออนนนะมันขึ้นไปปะใส่เทียนยาวเอ้ยยางสต็อก RSI ตัดขึ้นนะตัดขึ้นแบงงามๆเลยทุกคนนะแต่ว่าโบสถัดเจนบอลที่ว่า MACD นะอ่ะ MACD จะตัดขึ้นแล้วทุกคนเห็นปะ่ะ MACD จะตัดขึ้นแล้วอืมตัดขึ้นแล้วทุกคนนะ MACD ตัดขึ้นแล้วเห็นปะ่ะ ตัดขึ้นน้อยเดียวทุกคนนะตัดทั้งปลายมันก็ชื่อว่าเพิ่มความมั่นใจให้เขาอีกในเด d e r นี้ทุกคนนะเพราะว่า MACD ก็ตัดเนาะ Stochastic ISI ก็ตัดเห็นว่ามันชัดเจนใน2จุดและที่เพิ่มความมั่นใจให้เขาในเด d e r นี้ทุกคนนะอ่ะโอเคไปต่อทุกคนนะไปเบาๆทุกคนนะซึ่งเด d e r นี้นะเป็นเด d e r ที่ว่าเสี่ยงอยู่นะเสี่ยงทุกออเดอร์แหละทุกคนนะถ้าเขากาได้ก็เสี่ยงก็มีกําไรทุกคนนะอ่าแห่งขายมาเสือกจริงๆนะทุกคนให้จังได้ มาเสือกในการของเทรนสามแท่งเชียนทุกคนนาะโอเคนะเดินนี่เชื่อว่าบุมั่นใจไปไหนนะแต่ว่าแจ็คตามซื้ออีกเนาะตามซื้อขึ้นไปเพราะว่าเซ้นมันหากาตัดนะแต่ว่าสต๊อกไอเอสไอตัดลงนะตัดลงแต่ว่าทุกคนสังเกตว่าเอ็มเอซีดีนี่ยังตัดขึ้นนะแต่ว่าแบบเสี่ยงนะก็รซื้อว่าเดินนี่บุมั่นใจไปไหนทุกคนนะแต่คำว่าเบิ้งน้นกันว่ามันจะสามารถปิดซื้อเฮได้บ้างทุกคนนะเพราะว่าเสี่ยงเสี่ยงบอลมันโกงกันนี่แหละทุกคนนะอ่ะ มาเบิ้งนกำกันแล้วออเดือนนี้ทุกคนนิ่งครับแต่ว่าโอเคขึ้นแลขึ้นแล้วทุกคนนะขึ้นและนะ้วเนาะแสดงว่าอ่าสโต๊อก RSI นี่ยังตัดโบตัดลงซีขึ้นอีกทุกคนนะนี่เป็นออเดอร์ที่สามนะโอเคโอเคนะดินไปออเดอร์ที่สามไปนะออเดอร์ที่สี่มาในทุกคนอนะอเดอร์ที่สี่ได้เดินเงินแบบเบาๆออ๋นะแจ็คมีงบอยู่เก้าสิบเอ็ดเหรียญตอนนี้ได้มาร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญทุกคนเนาะก็ชื่อว่าสมควรนะโอเคทุกคนออเดอร์แบบนี้เนาะ ว,วินวอเวนว่าไปอย่างน่าจะไปตามวุ่เหียนเนะาะเส้นมันงะเอาจากกันวอลุ่มเป็นซื้อนะแจ็คจะขายทันทีทุกคนเนาะวินวอล์เวนไปแยกระตามวุ่นเหียนแจ็คจีเคยใส่มานะโอเคเนาะขายไปเอาเดิมนี้ขายไปนะเขาจะเปซื้อแล้วเอาเดิมนี้มาเบิงนากันเนาะเพราะว่ามันฮาก,กาตัดตัดออกในซองแท่งเฉียนแล้วก็เสี่ยงเยี่เพราะมันยังบง่งงะออกจากกันดีเชือนนะทุกครั้งที่มันงะเอกจากกันเนี่ยทุกคนเนาะแจ็คได้ซอนไล่เชือกเนาะที่เนี่ยมันงะเอกจากกันในโซนนี้ทุกคนเนาะ n g แล้ววอลุ่มเป็นซื้อวอลุ่มนี่เป็นซื้อนะแจ็คจะขายทันทีวินบอวินบอเป็นอหย่างทุกคนนะอ่าแต่ว่าส่วนลายเราทุกคนสังเกตคลิปต่ ep หนึ่ง ep สอง ep สามนะแจ็คใส่ในวินเนาะวินทุกเถื่อเลยเนาะอ่าเห็นว่าวินมาเองแล้วทุกคนนะอออเดอร์รนะ่ะมาต่ออเดอร์ที่ห้าบัน,นี้ทุกคนนะอ่ะแจ็คเอาบิ๊กออกกันอ่าออกบัน,นี้ทุกคนนะเอาบิ๊กออกโอเคนะ มาโอ้เหลือ hmm. สิบสองวิท uh, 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 ุกคนเหลือสิบสองวิมาโอเคไปต่อทุกคนนะแจ็คมีกำไรหลายหลายได้ทุกคนนะอีกออเดินหนึ่งเซ็ทุกคนอีกออเดินหนึ่งอีกออเดินหนึ่งนะแจ็คขายคือเก่าทุกคนนะ่อแจ็คขายคือเก่านะเพราะว่านะคือเก่าทุกคนนะโซนนี้ทุกคนนะ่อโซนนี้เห็นไ่จุดที่แจ็ควงมนไว้นี่ทุกคนนะในโซนนี้เลยในโซนนี้เนาะว่าลุ่มเป็นซื้อนะแต่ว่าแจ็คขายเนาะเพราะว่าเส้นมันงะเอาจากกันทุกคนนะ่อ เสี่ยงเสี่ยงบันทีว่าเนาะสุขสกเกตวังสโตร์ไอเอสไอนี่เนาะสโตร์ไอเอสไอนี่มันมันจะตัดลงมาทุกคนเนาะมันจะตัดลงมาเห็นปะอ่าโอเคตัดลงมาได้ปะปุ๊บบอได้ทุกคนเอาเลยนี่เนาะอ่าบอได้เนาะก็ชื่อว่าแจ็คสามารถหยุดได้ว่าหยุดได้เลยทุกคนเนาะหยุดได้เลยเพราะว่าแจ็คนั้นมีกําไรหลายแล้วทุกคนเนาะมีกําไรหลายเลยแหละเนาะอ่าเพราะว่าแจ็คมีงบแต่เก้าสิบเอ็ดนะกำไรมาเนาะโอ้หลายเลยทุกคนเะนาะอ่านเะดี๋ยวแจ็คเปิ่งประวัติเนาะ อ่ะแจกกำไรมาอ่ากำไรมาเก้าสิบปลายนะแปดสิบปลายทุกคนนะก็ชื่อว่าลายพอสมควรนะอ่ะโอเคทุกคนนะอากาศสำหรับคลิปนี้แจกกมาสอนเนาะมาสอนเทรดเข้าอ order เนาะในแต่ละออเดอร์ว่าเขาควรเข้าในแวบ,บไหนเนาะอ่ะเป็นอย่างเขาจนเขานะ้าเนาะในแต่ละออเดอร์นั่นทุกคนนะให้ทุกคนเข้าใจนะ พอปีเขาจึงซื้อปีเขาจึงขายในแต่ละออเดอร์ o D e R ทุกคนนาะยทุกคนเข้าใจเนาะอ่าก็คือจุดที่สังเกตก็คือหลักๆกกับสโตรกไอเอสไอนี่อะไรกัเอ็มเอซีดีนะที่ที่แจ้งน้ำใส่นะทุก EP ทุกคลิปที่แจ้งน้ำใส่มาทุกคนนะอ่าก็ไม่ได้ว่าให้ทุกคนนั้นอ่าไปปับ๊บอะไก็ไปน้ำใส่น้ำกันทุกคนนะเพื่อไปสร้างกำไรนะทุกคนนะอ่าโอเคทุกคนนะก็สหรับ มิสติ่งเอ่อสำหรับคลิปนี่ทุกคนนะก็จะมีเพียงเท่านีีนะที่แจ็คมาสอนนะในมือนี้ทุกคนนะกะว็วางว่าทุกคนนั้นนะจะมีกำไรนะทุกคนนะอ่ากระทื่อล,ลักที่ใส่ก็คือจะเป็น MACD เนาะ s t ตรกไอเเนี่ยแหละทุกคนนะมีมต่ต่าให้ทุกคนนั้นไปศึกษาอนะไวก็ไปสร้างกำไรด้วยต้นเองนะเพื่อที่จะบอ่อ่อให้คนนั้นคนนี้พาเขาห,า,หาเงินนะเพราะว่ามีแต่ต,ตัวเขาตันที เข้าใจโตของตัวเองแม่นวะอ่านส้นเนาะซึ่งคลิปนี้แจ็คกัเป็นกรณีศึกษาให้กับทุกคนนะภาจิมักในการศึกษาทุกคนนะอ่าเพราะว่าแจ็คเองกับใส่เทคนิคละลายเทคนิคเนาะก็คาดทุนแดงเนาะกัเพื่อให้ทุกคนนั้นได้บทเรียนนํากันได้ละทุกคนนะอ่ารีบอันหนึ่งนะแจ็คก็มีกําไรแล้วเนาะแจ็คกำไรฮอตพันแจ็คก็จะถอนนะกำไรฮอตพันแจ็คก็จะถอนออกไปทุกคนนะอ่าตอนนี้แจ็คก็ได้มา สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดแลด้วทุกคนนะจากงบสามร้อยเนาะสี่ร้อยของเขานะก็ชื่อว่าในมิ้งนี้ทุกคนนะก็จะมีเพียงเท่านี้ทุกคนนะก็ชื่อว่าแจกกำไรมาซีออเดอร์ติดเนะออเดอร์ทีห่าพลาดทุกคนนะเห็นบอกก็มีได้ไมีเสียนะที่ผ่านมาแจกเทรดเห็นบอกก็มีได้ไมีเสียคือการทุกคนนะการเทรดมีได้ไมีเสียมันขึ้นเขบาบริหารชื่นแนะศึกษากันมันดีพอบักนะอ่ะโอเคทนะุกคนเนาะการสลับคลิปนี้เนาะกราบทองคำสร้างกำไรได้นะสลับมิ้งคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน